สวัสดีครับ วันนี้อาจจะแปลกใหม่หน่อยก็คือการที่ผมอ้าปากพูดขึ้นมาได้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง d e v s e t นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ เราจะมาแต่งเจ้า 240Z กันนะครับ หรือ เรียกอย่างหนึ่งว่า Fairlady 240 ครับ ก็ เจ้ารถตัวนี้ เกิดใน ญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถสัญชาติญี่ปุ่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งเจ้ารถคันนี้กัน โอเคฮะ ก็ โอเคครับ มาเริ่มจาก เครื่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นเครื่อง ตัวนี้แล้วกันครับ ตัวสุดท้ายน่าจะดีที่สุดมั้งครับ หรือเปล่าวะ ฟังเสียงด้วยฮะ ที่อยากใช้เครื่องเดิมนะ แต่แบบ เอาเป็น ลองเครื่องนี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดไม่ดีเดี๋ยวมาใส่เครื่องเดิมทีหลัง โอเค มาฟังเสียงเทอร์โบกันเนี่ย แต่ว่ามันก็ fix ไว้อยู่แล้วนะว่าจะเลือกอะไร โอ้โห สุดยอดเลย เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะ โอเคครับ ไนตัสเอาเป็นถังเดียวแล้วกันฮะ ส่วนเจ้า ที่ เหลือเดี๋ยวผมจะ skip แล้วกันนะ ทำให้มันดูรวดเร็วหน่อย ครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะ skip แล้วกันนะ โอเคครับ ก็อ่านแล้วก็ประมาณนี้แล้วมั้งครับ ต่อไปเรามา แต่งพวก body ครับ อ้อ เดี๋ยวผมจะ เรียกว่าไงดีล่ะ เดี๋ยวผมจะ เพิ่มเหมือนแบบว่าเร่งเวลา แล้วก็ระหว่างเร่งเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเจ้ารถตัวนี้ด้วยนะครับ ไปเลยครับ อันนี้อธิบายสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ 240Z กับ Fairlady Z เนี่ย ต่างกันที่เครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าภายนอกเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ก็ 240Z เนี่ยจะขายนอกญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องเป็น L24 6 สูบแถวเรียงนะครับ 2,400 ซีซี 154 แรงม้านะครับ แต่ Fairlady เนี่ย จะแรงม้าน้อยกว่าครับ แรงม้าอยู่ที่ 131 แรงม้านะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เป็น L20A นะครับ แล้วก็ CC แค่ 2,000 ครับ แล้วก็ รถรุ่นนี้เนี่ย ในปี 1972 เนี่ย รู้สึกเหมือน เป็นปีที่ผลิตออกมานะครับ จะผลิตได้ประมาณ 50,000 คันนะครับ แล้วก็ รุ่นที่ใหม่ที่สุดตอนนี้น่าจะเป็น 370Z นะครับ ก็อันนี้จะไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าไม่มีอะไรทำครับ ครับก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วฮะ ฟังเพลงแล้วกันนะ มา ทำให้มันต่ำลงสักหน่อยดีกว่าฮะ เป็นไงฮะ โอเคไหมฮะ น่าจะโอเคละ รูปเปลี่ยนข้างล่าง สักประมาณ นี้แล้วกันนะ ต่อไปมาที่สีรถกันนะ สีน้ำตาล สีดำ สีอะไรดีครับเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันฮะ ก็เซฟไปเลย โอเคฮะ ก็เสร็จเป็นยังครับ เหลือเสียง มาฟังเสียงท่อกันดีกว่า โอเค เอาโทนประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น เสียงเวลาท่อที่มันยิงออกมา อันนี้ไม่แน่ใจ เอาประมาณนี้แล้วกันฮะ ว้า เป็นไงฮะ พอดูได้ไหม ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ถือว่าสวยเลย เดี๋ยวเรา ไปลองขับเจ้าคันนี้กันครับ โอ้โห เหมือนรู้ใจ 240Z กับ 370 ใช่ป่ะ 370Z แม่ เอ้ย <coughs> เดี๋ยวเราไป ลองแข่งที่ เอ้ย โอเค โอ้โห ได้อยู่นะครับเนี่ย ว่าขับดีเลย ขอโทษครับ เดี๋ยวเรามาแข่งด่านนี้กันนะครับ ชื่อด่านว่า Sonic จะลองเชิญ เล่นกันหลายๆคนดู จะมีใครแข่งด้วยไหมเนี่ย มีไหม มีไหม โอ้โห จากสภาพแล้ว ไม่น่ามีครับ อย่าแข่งกับคนอื่นนะ เอางี้เดี๋ยวเราไปแข่งด่านที่มันเป็น วงกลมแล้วกันนะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร จำชื่อด่านไม่ได้เหมือนกัน ตอนนี้ผม มีแพลนว่าอยากได้จอยพวงมาลัยมาขับอยู่ครับ แต่ว่า มันก็หลายตังค์อยู่ ก็ถ้าได้มาเดี๋ยวจะมา ขับให้ดูกันนะ โอ้ มีคนเชิญมาพอดี แต่เวลคนน้อยมากเลยอะแบบ แต่ว่าได้แข่งคนอื่นก็ ครับผม ไปก็ได้ครับ ไม่รู้ด่านอะไรเหมือนกันนะครับเนี่ย Lay of Light มาแล้วครับ ด่านอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห มากับ 370Z ครับ มาดูว่า รุ่นปู่อย่างเราจะชนะได้หรือเปล่า ไปครับ ข้างหน้ามี นัวชิบหายเลย โอ้ เอาจริงๆมันก็ขับยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไป มาแล้วครับ ยังไงสิ แซงแม่งเลย จริงๆผมไม่ค่อยคุ้นด่านนี้นะ เพราะว่า เหมือนเคยเล่นแหละ แต่จำชื่อด่านไม่ได้ แต่ว่าก็เล่นน้อยอยู่ดี พยายามขับให้เหมือนคนปกติเขาขับแล้วกันนะฮะ เอาละ โดนจนได้ฮะ โค้งนี่โค้งหนึ่ง อาถรรพ์ครับ เป็นโค้งที่เหมือนจะเลี้ยวพ้นนะ แต่เลี้ยวไม่พ้นสักที มาครับ ไล่บี้ GTR ไอ้คันนั้นที่มันวนๆนั่นนะ มาดูว่า เฮ้ย เราเองเก่งจริงหรือเปล่า โอ้ งั้นๆครับผม โอ้ย โอเคครับ โอเคฮะ <laughs> ดูท่ารถที่งั้นๆน่าจะเป็นรถเราแล้วล่ะ สงสัยต้องใช้ในตาช่วยซะหน่อยละ ไป เอ้ย โทษทีครับผม อันนี้สะกิดนิดหน่อย โอเคครับ เหลือที่หนึ่ง ที่หนึ่งนี่น่าจะแซงไม่ได้ละ ห่างกัน 500 เมตร ไกลเกินไปครับผม ยกเว้นแต่มันจะชนอะไรเข้าให้อ่ะนะ เฮ้ย มาไหม โอ้โห รอบนี้มาอยู่ ถือว่า ก็ชนน้อยลงฮะ โอ้โห โค้งนี้ก็มาครับผม หนึ่งอยู่อีกไม่ไกลครับผม มีลุ้นหรือเปล่า กดไนตัสช่วยไปครับ เอาอีกแล้ว โอ้โห แต่ยังอยู่ครับ นึกว่าจะลงมาแล้ว โอ้โห คันนี้ อืดมาก เอ้ย นี่มันที่หนึ่งนี่ว่า แย่แล้ว อื้อหือ อีก500 เมตรมั้ง น่าจะแซงไม่ไหว โอเค ที่สองแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถือว่ารถคันนี้ก็เป็นรถที่ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะครับ คือส่วนตัวแล้วชอบแหละ เพราะมันสวยแล้วก็ ด้วยความที่มันก็เป็นหนึ่งใน รถรุ่นหนึ่งที่ผมชอบ แล้วก็เหมือน จะอยู่ในอนิเมะเรื่องอะไรสักอย่างเลย ถ้านึกออกเดี๋ยวจะแปะภาพไปให้เล็กๆครับผม โอเคก็ครับสำหรับวันนี้ก็ คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ รอชมคลิปหน้าสักวันหนึ่งครับ ลงคลิปไม่เป็นเวลา โอเคครับ เจอกันครับ